เราสองคนตั้งใจจะสร้าง บีลีฟ เนเชอรัล ขึ้นมา ด้วยความเชื่อมั่นและตั้งใจที่ว่าธรรมชาติคือสิ่งที่ดีที่สุด จึงช่วยกันคิดค้น เฟ้นหาผลิตภัณฑ์คุณภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ทำให้เราได้รับรางวัลการันตีและเสียงตอบรับมากมายจากทั้งดาราและนักแสดง เพราะเราตั้งใจมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ที่เปรียบเสมือนคนในครอบครัว เราจึงต้องตรวจสอบทุกขั้นตอนทั้งคลังสินค้า การจัดเก็บ การจัดส่ง และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลลูกค้าทั้งก่อนและหลังการขาย ให้ได้รับความพึงพอใจมากที่สุด ด้วยทีมที่ปรึกษาลูกค้าสัมพันธ์มากกว่า 100 คน ที่พร้อมดูแลลูกค้าในทุกๆวัน บีลีฟ เนเชอรัล ตั้งมั่นมุ่งสู่อันดับหนึ่งด้วยการพัฒนาอย่างไม่สิ้นสุด ทั้งผลิตภัณฑ์ บริการ และการตลาดให้ดีขึ้นในทุกๆวัน เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าและบริการของ บีลีฟ เนเชอรัล จะทำให้คุณภาพชีวิตของทุกคนดีขึ้นแน่นอน